สำหรับคนที่แบบมาดราม่าเรื่องเพลงว่าแบบดังแล้วทำใหญ่เลยนะ
ตลาดอีโคครับ
ดังแล้วร้องใหญ่เลยนะเพลง
รวม
เพลงก็เพลงกูเสียงก็เสียงกูกูยืมเสียงมึงร้องหรือไง
พี่มิดไนท์ก็อยู่นะต ลาดอีโค
มีคนแบบ
ตุ๊ดอยู่ไหนอ่ะ
คอมเมนต์อะไรแปลกๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วหนูก็จะไปเห็นแบบเยอะมากเลยคือแบบเห็นปุ๊บอ้าวทำไมอ่ะมันแปลกตรงไหนอ่ะก็ร้อยทูหนึ่งล้านวิวนะคะสำหรับเพลงนะก็ขอบคุณมากนะคะ
ตุ๊ดคือคนไหนเสื้อฟ้าปะเนี่ย
ตอนนี้ก็ห้าแสนกว่าจะหกแสนแล้วเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็ด้วยอะไรที่มันตื่นเต้นใหม่ๆเร้าใจขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องการเป็น Streamer หน่อยละกันนะคะผมก็คนคนหนึ่งที่ได้เงินเดือนจากทางอ่ะอันนี้เราก็พูดกันตามตรงว่าไนท์ได้เงินเดือนจากทางนิโมตั้งแต่ตอนเริ่มเป็น Streamer หลังจากที่เพิ่งหัดทดสอบการเป็น Streamer ประมาณห้าเดือนแล้วไนท์ก็ได้สัญญาจากหลังจากนั้นเป็นต้นมาแล้วพอถึงเวลาไนท์ก็ทำงานจากทางนิโมทีวีมาประมาณเกือบสามปีเลยก็ว่าได้แล้วพอถึงเวลาปุ๊บไนท์ก็ได้ข้อความมาจากการแบบว่ายกเลิกสัญญาทั้งหมดนะคะที่ไนท์เซ็นไปสามปีก็คือนับจากช่วงเดือนกันยาจนถึงอีกสามปีข้างหน้าแล้วไนท์ก็โดนยกเลิกสัญญาเกี่ยวกับเรื่องตรงนั้นนะคะไนท์ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วไนท์ก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดแล้วก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวนิดหน่อยนะคะเพราะว่าคนตกงานเนาะเออก็ต้องเข้าใจคือไนท์อยากให้กำลังใจ
ใช่ใช่
Streamer คนที่แบบคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีฐานแฟนคลับหนาเท่ากับไนท์หรือว่าไม่ได้มีฐานแฟนคลับเท่ากับไนท์เนี่ยหรือคนที่ไม่มีฐานแฟนคลับเลยอะสู้ๆนะคะคนที่แบบเป็น Streamer อยู่ตอนนี้แล้วกำลังคิดที่อยากจะสู้ต่อทุกคอนเทนต์หนูพูดตรงๆนะการเป็น Streamer การเป็นยูทูบเบอร์ทุกคอนเทนต์ต้องใช้เงินหมด
ถูกต้องนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเงินเดือนที่จะมา support เกี่ยวกับเรื่องการเป็น Streamer เนี่ยการทำคอนเทนต์ใน YouTube หรือการทำคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆแค่ไปนั่งกินข้าวกับเอโมชิอะแค่ไปนั่งกินข้าวกับแก๊งก็หมดไปแล้วแบบชิลๆเลย สองหมื่น กว่าบาท อ่าใช่คือใครอยากจะเป็น Streamer หรือใครที่อยากจะแบบเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยหนูพูดได้เลยว่ามันต้องมีเงินที่จะต้อง support ด้วยนะคะคนสำหรับน้องๆนะแบบการเป็น Streamer ต้องเป็นยังไงไนจะค่อยๆให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเป็น Streamer ละกันเพราะว่าน้องๆหลายๆคนถามไนเข้ามากันเยอะมากๆว่าการเป็น Streamer ต้องเริ่มจากอะไรบ้างพูดกันตามตรงเลยนะก็อ่าน้องต้องประกอบคอมนะคะแล้วก็คิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะ stream อะไรให้คนดูได้ดูนะคะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเองการเป็นตัวเองก็สำคัญที่สุดตัวนายเองก็นายก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะคะแต่นายก็เป็น introvert นะนายก็โลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะถ้าโลกส่วนตัวไม่สูงก็คงไม่ย้ายออกจากบ้านตั้งแต่สิบห้า เป็น Streamer เปิดคอมมา stream แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนดูนะคะเอออันนี้ก็พูดกันตามตรงถ้าคุณไม่เคารพการเป็นตัวเองก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนมายอมรับในตัวคุณนะ ความฝันหนูคือ Streamer งับสักวันหนูจะทำได้งับโอเคหนูจะรอดูนะคะคนที่แบบอยากจะเดินตามการเป็น Streamer ของหนูหนูก็ไม่ใช่ Streamer ที่มีคนดูแบบเยอะมากหนูไม่ได้ดังระดับโลกขนาดนั้นหรอกค่ะหนูก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่โอเคอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมีคนดูสองคนหนึ่งคนก็เท่ากับมีคนดูนั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบก็คือเราจะทำให้เขามีความสุขในขณะที่เขาอยู่กับเราบางคนไม่มีความสุขก็ก็ต้องออกไปนอนนะคะ เออถ้าการดูหนูแล้วไม่มีความสุขก็ต้องออกไปนอนไม่ดังหนูไม่ดังหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองดังเลยเอาจริงๆอะตั้งแต่หนูมี เอฟ ซี หนูมีแบบฐานแฟนคลับมามีพวกเรามามีแคนดี้มีคนรู้จักมากขึ้นหนูก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังแล้วหนูก็ไม่เคยคิดว่าตัวหนูเองจะเอาความความมีอำนาจตรงเนี้ยไปกดดันใครหรือไปทำให้ใครรู้สึกแย่หนูไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นเพราะถ้ากลับกันมาเป็นตัวเราเองเราก็ไม่ชอบเหมือนกันบางคอมเมนต์ที่มันแย่ๆแบบเอ้ยแก๊งกูเหนือกว่ามึง user ตีกันนะ user ตีกันเอ้ยพะแก๊งกูอะเหนือกว่ามึงเป็นรองกูนู่นนี่นั่นไอ้ดีบอกเซเลอร์นู่นนี่นั่นปล่อยแม่งไปเลยแม่งไม่ได้เป็นเจ้าของแก๊ง ไม่ต้องไปให้ค่ามันไอ้คนพวกเนี้ยทำมาหากินไม่ขึ้นหรอกถ้าเกิดว่า <laughs> ทำตัวให้มีประโยชน์ก็ไปช่วยแม่ขายกับข้าวนู่น ถ้าบ้านขายข้าวแกงก็ไปช่วยแม่ขายกับข้าวเนาะไปตักกับข้าวใส่ถุงช่วยแม่มีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะคะอย่ามาทำตัวแบบว่ากระเลวกระลาดโกโลโกโซแถวนี้นะคะผมแถวนี้ไม่มีนะคะอย่าทำตัวเป็นขอทานออนไลน์เนาะ อืมคือมึงมาด่าคนอื่นเขาอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าตัวมึงจะวิเศษกว่าคนอื่นเข้าใจปะซึ่งตัวหนูเองก็ไม่เคยแบบไปนั่งด่าใครหรือไปนั่งติเตียนใครเลยหนูก็อยู่ในพื้นที่ของหนูอยู่ในจุดของตัวเองใช่ถ้าเกิดว่าเราแย่มากๆเราแบบรู้สึกแย่มากๆทำแก๊งมาตีกูไหม สอบเข้ามาให้ได้ก่อนน้องกระต่ายไปไหนคะอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังสำหรับน้องที่อยากเป็น Streamer ก็แนะนำได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรจุดตรงไหนถ้าอยากเป็นจริงๆหนูก็จะสามารถแนะนำให้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้จ้างงานตอนนี้ก็ต้องดูความสามารถกันไปก่อนนะ ไม่ใช่ว่าหนูจะจ้างใครก็ได้นะคะหนูไม่ได้รวยล้นฟ้าขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้รวยหรอกค่ะเป็นคนธรรมดานั่นแหละ